ส่วนผสมตลาด 4P ที่มีไว้สำหรับช่วยจัดวางแผนการตลาดได้อย่างดีเยี่ยม พูดให้เข้าใจง่ายๆ ก่อนที่คุณจะเริ่มขาย หรือเริ่มทำการตลาด คุณก็ต้องเข้าใจกลุ่มลูกค้าของตัวเองก่อน เพื่อที่จะหาสินค้าที่เหมาะสม ตั้งราคาให้เหมาะสม หาวิธีการขายที่เหมาะสม และหาช่องทางการขายที่เหมาะสมนั่นเอง 1. Product สินค้า การเลือกสินค้าให้เหมาะสมกับผู้ซื้อมากที่สุด 2. Price ราคา ราคาที่ลูกค้าอยากได้ แต่ก็สร้างกำไรให้กับเรามากที่สุด 3. Promotion การส่งเสริมการขาย การโฆษณา การจัดโปรโมชั่น การคิดข้อความ และวิธีการสื่อสารกับลูกค้า 4. Place ช่องทางการขาย สถานที่ขาย ช่องทางการตลาด สิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับการทำส่วนผสมตลาด 4P วิเคราะห์เสร็จแล้วต้องทดสอบก่อน ถ้าคุณรู้แล้วว่าอยากขายอะไร ในราคาเท่าไหร่ และช่องทางไหน คุณก็ควรทดสอบและวิเคราะห์ด้วยตัวคุณเอง อาจจะผ่านทางแบบสอบถามลูกค้า หรืออาจจะทดลองลงทุนเล็กน้อย เพื่อเริ่มขายจริง ด้วยค่าใช้จ่ายขั้นต่ำก่อน